เครื่องบินลำหนึ่งหายไปจากโลก แล้วกลับมาอีกครั้งในเวลาที่ผ่านไปแล้ว 37 ปี พวกเขาไม่รู้ว่าตัวเองหายไปไหน ที่สุดแสนพิศวงก็คือ ผู้โดยสารยืนยันว่าพวกเขาเพิ่งออกเดินทางเมื่อเช้านี้เอง สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการหลอน radio รายการวิทยุที่จะพาคุณดำดิ่งสู่โลกลี้ลับ เรื่องผีวิญญาณ และประสบการณ์เหนือจริง คืนนี้เราขอนำเสนอเรื่อง เครื่องบินที่หายไปถึง 37 ปี วันหนึ่งบินกลับมาราวทะลุมิติ เรื่องราวก็มีอยู่ว่าเช้าวันที่ 2 กรกฎาคม พศ 2498 สนามบินนิวยอร์กเต็มไปด้วยเสียงเครื่องยนต์ ผู้โดยสาร 57 คนเช็คอินตามปกติ ลูกเรือ 4 คนประจำตำแหน่ง ไม่มีใครรู้ว่า นี่จะเป็นเที่ยวบินสุดท้ายในชีวิตของพวกเขาในโลกนี้ เวลา 8:11 น.เครื่องบินลำนี้ทะยานขึ้นจากรันเวย์ สภาพอากาศวันนั้นท้องฟ้าแจ่มใสไม่มีพายุ ไม่มีสัญญาณผิดปกติใดๆ จนกระทั่ง อยู่ๆเครื่องบินก็หายไปจากจอเรดาร์ ไม่ใช่การขาดการติดต่อแบบค่อยเป็นค่อยไป แต่เป็นการหายวับ เหมือนมีใครปิดสวิตช์เครื่องบินทั้งลำ เจ้าหน้าที่พยายามติดต่อซ้ำแล้วซ้ำเล่า ก็ไม่มีเสียงตอบรับ ไม่มีสัญญาณขอความช่วยเหลือ ไม่มีรายงานฉุกเฉิน การค้นหากินเวลาหลายสัปดาห์ ทั้งทะเลและแผ่นดิน แต่ไม่พบแม้แต่เศษซากใดๆ ในที่สุด คดีก็ถูกปิดลงด้วยคำว่า คาดว่าเกิดอุบัติเหตุตกที่ทะเล แต่คำถามก็คือ ถ้าเครื่องตกจริง ทำไมไม่มีอะไรหลงเหลืออยู่เลย 37 ปีต่อมา วันที่ 9 พฤษภาคม พศ 2535 สนามบินนานาชาติการากัสประเทศเวเนซุเอลา บ่ายวันนั้นเป็นวันที่เงียบสงบ จนกระทั่งหอบังคับการบิน ได้รับสัญญาณวิทยุแปลกประหลาด เสียงชายคนหนึ่งพูดด้วยน้ำเสียงตื่นตระหนก ที่นี่เที่ยวบิน 914 เรากำลังจะลงจอดที่ไมอามี่ เจ้าหน้าที่ชะงัก เพราะรหัสเที่ยวบินนี้ไม่มีอยู่ในระบบมานานกว่า 30 ปี เรดาร์จับภาพเครื่องบินลำหนึ่ง รุ่นเดียวกับเครื่องบินยุคปี 1950 สีซีด ลำตัวเก่า เหมือนหลุดออกมาจากพิพิธภัณฑ์ เมื่อเครื่องลงจอด นักบินเปิดประตูออกมาด้วยสีหน้าซีดเผือด เขาถามคำถามเดียวกับทุกคนที่อยู่ตรงหน้า ตอนนี้ปีอะไร เมื่อเจ้าหน้าที่ตอบว่า ปี 1935 นักบินถึงกับทรุด เขาพูดซ้ำๆว่า เป็นไปไม่ได้ เป็นไปไม่ได้หรอก เราเพิ่งออกจากนิวยอร์กเมื่อเช้านี้เอง ผู้โดยสารบนเครื่องยังใส่เสื้อผ้าแฟชั่นยุค 50 อยู่เลย บางคนดูเหมือนเพิ่งผ่านเที่ยวบินสั้นๆ ไม่ใช่การเดินทางถึง 37 ปี เจ้าหน้าที่พยายามควบคุมสถานการณ์ มีการขอให้ผู้โดยสารลงจากเครื่อง แต่นักบินกลับพูดประโยคหนึ่งที่ทำให้ทุกคนขนลุก ถ้าพวกเราอยู่ผิดเวลา ขอให้พวกคุณอย่าพาเราออกจากเครื่อง เขาสตาร์ทเครื่องบินทันที ทิ้งบางอย่างไว้บนรันเวย์ นั่นคือปฏิทินปี 1955 แล้วเครื่องบินก็ทะยานขึ้นไป บินหายเข้าไปในกลุ่มเมฆและไม่ปรากฏตัวอีกเลย การวิเคราะห์สิ่งที่อาจเกิดขึ้นกับเรื่องนี้ 1. ทฤษฎีรอยแยกของเวลา นักฟิสิกส์เชื่อว่าในบางจุดของโลกอาจเกิดรอยต่อของเวลา เครื่องบินอาจบินเข้าไปในเขตที่เวลาเดินช้ากว่าโลกภายนอก สำหรับผู้โดยสารอาจผ่านไปเพียงไม่กี่นาที แต่โลกภายนอกผ่านไปแล้ว 37 ปี 2. ทฤษฎีสนามแม่เหล็กโลก เส้นทางบินบางช่วงมีความผิดปกติของสนามแม่เหล็กสูง อาจรบกวนระบบนำทาง และในบางสมมติฐานอาจส่งผลต่อมิติของกาลเวลา 3. ทฤษฎีโลกคู่ขนาน เครื่องบินอาจไม่ได้ย้อนเวลา แต่อาจหลุดเข้าไปในโลกอีกใบ ที่เวลาเดินไม่เท่ากัน และในวันที่ปรากฏตัวเป็นเพียงช่วงเวลาสั้นๆ ที่สองโลกซ้อนทับกัน 4. ทฤษฎีปิดข่าวของรัฐ บางคนเชื่อว่าเหตุการณ์นี้เกี่ยวข้องกับการทดลองลับ ที่รัฐบาลไม่ต้องการให้ใครรู้ เอกสารหลายส่วนไม่เคยถูกเปิดเผยหรือถูกทำลายไปแล้วก็ยังไม่มีใครทราบได้ บทสรุปชวนขนลุกก็คือ ไม่มีหลักฐานยืนยันว่าเที่ยวบิน 914 นั้นเกิดขึ้นจริง 100% แต่ว่าเรื่องนี้ก็ถูกเล่าซ้ำๆๆๆในหนังสือพิมพ์บ้างวิทยุบ้างและก็เอกสารลึกลับหลายแห่ง และคำถามที่ยังไม่มีคำตอบก็คือ ถ้าเครื่องบินลำนี้ไม่ได้ตก และผู้โดยสารทั้ง 61 คนกำลังใช้ชีวิตอยู่ในเวลาไหนกันแน่ ทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องเล่าปริศนาที่ถูกเล่าต่อๆกันมาในกลุ่มคนที่ชอบเรื่องลี้ลับนะคะ ไม่มีหลักฐานการยืนยันเลยว่าเป็นเรื่องจริงแต่ประการใด ดังนั้นก็ขอให้คุณผู้ฟังเชื่อว่านี่คือเรื่องเล่าหลอนๆเล่าสู่กันฟังในคืนนี้แล้วกันนะคะ และคืนนี้ก็หมดเวลาแล้วค่ะ ถ้าชอบเรื่องเล่าแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดตอนต่อไปจากหลอน radio ขอบพระคุณคุณผู้ฟังทุกท่านนะคะที่เข้ามารับฟังรายการของเรา และก่อนนอนคืนนี้อย่าลืมมองรอบห้องให้ดี เพราะบางทีคุณอาจไม่ได้อยู่คนเดียว สวัสดีค่ะ ชาวหลอน